สุดหล่อชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเตครับ
หมายเลข6เจ้าเต้วรากรฟองเขียนดี
เราอยู่ทีมอะไร
อยู่หมอนทองครับหมอนทอง
เขินกล้องไหมตอนนั้น
เขิน
เป็นดาราจะมาเขินได้ไงวะ
โอ้พี่ไม่ใช่
สนุกไหมตอนที่ไปแสดงหนัง
ก็สนุกตื่นเต้นพี่
เอางี้ดีกว่าระหว่างเป็นดาราเป็นนักบอลนี่เราเลือกไปแล้ว
เป็นนักบอลพี่
ไอ้ยาไอดอลในดวงใจของเรา
ก็คูตินโญ่ครับ
เด็กหกเหรอ
ไม่ใช่เด็กมันเสียบ
เขาบอกว่าเราคือวิตินยาเมืองไทยเนี่ยคิดว่าไง
ก็ไม่รู้เขาครับเขาตั้งให้มา
แล้วเราว่าเราเหมือนจริงไหม
ไม่เหมือนผมว่าไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนเพราะว่าเรามีแฟน
ไม่เหมือน ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาสัมภาษณ์แล้วเวลาพูดถึงแฟนเราต้องเขินตลอดเลย
ผมก็ไม่รู้
อยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่
ผักบุ้งนี่น่ารักตรงไหน
ตอนเขายิ้มแล้วเขายิ้มเขาน่ารัก
แล้วเวลาเขาโกรธอะ
โกรธก็น่ารัก
คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาถ่าย MV ครับ
ของพี่ฮอต spoil ชื่อเพลงหน่อย
ผมยังไม่รู้เลย
ให้เตเปิดวาร์ปหน่อยครับ
เตะเวลาก่อนครับ
มีคนแบบสนใจเราเยอะมากอะไรเงี้ยดีใจไหม
ก็อยากขอบคุณทุกคนครับที่คอย support ผมแล้วก็พวกผมก็อยากให้ support แบบนี้ไปนานๆครับ
ธรรมดาไปพี่ขอให้เองขอบคุณแบบ ร้องเพลงอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ข่าวว่าเคยดูโปโกโลมาก่อน
ใจพี่ดู
แล้วเคยกินนะ
ผมยังไม่เคยกินเลยพี่
วันนี้พี่มี แต่ไม่ให้ เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ให้พี่ให้ เอาต้องกระปุกป่ะพี่
อีกกระปุกนึงแบ่งใคร
ผักบุ้ง